คลิปนี้ให้พามาชมทีมงาน survey ของเราครับอาจารย์เนาะ โอ้นี่ครับ ได้ปลาเลยครับผมอาจารย์ปอน ตัวบักใหญ่เลยครับ ปลานิลตัวใหญ่ๆเลย โอ้โหครับนี่ฮะ นี่ครับวิธีวัดเปลงของพวกเรา วัดความลึกครับผมจากปากบ่อดินเดิมครับผมลงไปเนี่ยตรงผมไปยืนเนี่ย ถึงไหมฮะ พอละ ความลึกบ่อนี้อยู่ที่เจ็ดเมตรครับ สวยงามไหมครับผม นี่ฮะอาจารย์ฮอครับ survey ครับผม survey ของทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผม โอ้โหลงไปครับลงไปแล้วครับลงไปแล้วครับลงไปแล้วครับ นี่ครับผม เรียบร้อยครับ ความรับความการและ การวัดความลึกของบ่อของพวกเราครับผม วันนี้เรามีเมนูครับผม ย่างปลานิลครับวันนี้ โอ้โหครับ สวยงามไหมครับผมเนี่ยฮะ ที่งานของพวกเราสวยงามครับอันนี้เรายืนที่ดินเดิมนะครับยังไม่ได้ปั้นคัน ถ้าปั้นคันขึ้นมาตรงนี้ก็จะสูงชะลูดเลยครับผมอ่าความลึกจากดินเดิมจากคันข้างบนก็ลงไปถึงจุดอ่าลึกสุดของก้นบ่อก็อยู่ที่เจ็ดเมตรครับแปดเมตรครับผมเนาะ ทีมงานไปเอาน้ำมันมาแล้วครับ วันนี้จะย้ายเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับผม อ่า อาจารย์เจตจะไม่ลงบ่อครับจะใช้อ่ากำลังจะเติมน้ำมันครับผมใช้อ่าเจ้าปุ้งกีตักน้ำมันมาครับ นี่ฮะผม เจ็ดชั่วโมงหนึ่งเสร็จเลย เดี๋ยวกดๆขึ้นมาแล้วก็จะได้ย้ายเลย เพราะเขาเพราะเขาจะไอเส้นพรุ่งนี้ไง เดี๋ยวพามาดูปลาครับที่ เจ้า เอ็กซ์ เอ็ม จี เอาขึ้นมาครับ ปลานิลตัวโตๆเลยครับผม นี่ฮะโอ้โหวันนี้ต้มปลาครับ ไปใส่นะต้มปลานิลครับผมวันนี้ ถ้าไม่ต้มก็ย่างครับ เอาน้ำใส่กันครับ โอ้โอ้โอ้ ว้า นี่ครับผม ปลานิลตัวใหญ่ๆครับตัวดำเลยครับผม โอ้โห วันนี้เรามีทั้งไก่ทั้งปลาครับ ไก่ก็มีครับผม นี่ฮะ ก็เหลือนิดหน่อยครับก็จะเสร็จแล้วครับขึ้นตรงนี้ก็เสร็จแล้วครับเพราะว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จบแล้วครับ ปลาเยอะมากเลยครับ ฝากผลงานด้วยนะครับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผมเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ